I get nifty just holding your hand. That's my way.
ขายอะไรอะ
And I think to myself, what a wonderful world. What a wonderful world.
ตอนนี้ใครจับ Is that 泰国？
啊，你是泰国的？
<laughs> Yes, I'm 泰国。
我看了泰国的。
มีภาษาจีนด้วย จะพาไปตึกกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าแบบที่มดเอามาขายที่ร้านนะคะ จะเป็นแบบกระเป๋าสานๆที่เขาตอนนี้เขาฮิตๆกันแบบตรงสะพานต้องข้ามสะพานไปนู่น
สวย
สีเรนโบว์เดี๋ยวจะเอาไปแจกในเพจดีกว่าเขายังไม่มีของให้รอประมาณ4
อืม
วัน
สองคน ระวังต้องประเด็นละ
นั่งวินนั่งวิน นี่มันเป็นจักรยานไฟฟ้าเนาะ
อืม ตอนนี้จะออกถนนแล้วนะ เพราะ
โอ้ยออกตรงนี้เลยเหรอ
ใช่แกต้องข้าม
จริงปะอันนี้เมื่อกี้นั่งมาจากเมื่อกี้20 หยวนประมาณ100 บาท ก็ถ้าใครมาก็อย่ามาเสี่ยงเลยน่ารักมากบ๊ายบาย <laughs> ถึงแล้วทุกคนเราอยู่ที่ตึกเกาหลีก็ไม่รู้ทำไมเขาเรียกตึกเกาหลีหรือว่าเสื้อผ้ามันเหมือนเกาหลีก็ไม่รู้นะแต่เสื้อผ้าสวยที่นี่แต่ว่าแอบแพงมีทั้งราคาปลีกราคาส่งนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วที่นี่เขาไม่ให้ถ่ายรูปนะเขาจะห่วงนิดนึง
มอง
แต่งร้านสวย แต่งร้านสวยทุกร้านเลย อ้าว มันผิดทาง จริงๆมันเคยเปิดร้านที่นี่ด้วยนะ แต่ว่า ไม่มีละ ด้วยเรื่องของกฎหมายอะไรหลาย ๆ อย่าง คือ
ฝนตก
มันยากมาก
มา ตอนนี้เดิน ที่นี่คืออะไร
ไปจิงลู อารมณ์เหมือนแบบสยามสแควร์บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
มันด้วย
นี่เขามีภาษาอังกฤษอยู่ข้างหน้า Morning ทุกคน เช้าวันสุดท้ายแล้วนะมดมาพักที่นี่2 คืน ชื่อโรงแรมซันชัย มันจะอยู่ในตึกของซันชัยทาวเวอร์ถนนไปจิงลู่แล้วก็อาหารการกินผู้คนพลุกพล่านก็คือไม่น่ากลัว คือปกติถ้ามดมาคนเดียวมันก็จะพักแถวนี้เลยอย่างเงี้ยแต่ที่นี่คือสะดวกสบายพอสมควร ห้องพักก็ไม่แพงอ่ะมันประมาณ 400-500 หยวนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สะอาดใช้ได้เลย เดี๋ยวพาไปดูรอบๆห้องนะคะ วันนี้ ห้องก็คืออลังการงานสร้างในราคาที่แบบดีมาก วันนี้มาจองห้องเล็กไว้ ห้องเล็กขนาดเล็กแล้วเนี่ย ยังแบบ เนี่ย เล็กแล้ว แถมมีข้างบนอีก ก็ถือว่าเป็น vlog หนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่าคลิปนี้มดมาทำงานด้วย ก็เลยอยากถ่ายไว้ให้ดูว่าทำไมมา บางคนชอบถามทำไมมาจีนบ่อยจัง <coughs> ก็มาทำงานเพราะว่า มีโรงงานอยู่ที่นี่ ตัดเย็บที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องมาแวบๆมาดูบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้ทำงานเสร็จแล้ว <coughs> โอ๊ย เสียงแหบไปไหน <coughs> <laughs> เสียงน่าเกลียดมากเลย กลับมาสิ <laughs> โอเค เดี๋ยวพาไปดูห้องนะคะ น้องมีไมโครเวฟให้ด้วย มีทุกสิ่งคือครบ ซิงค์ล้างจาน อันนี้ที่ดูดควันแต่ว่าทำอาหารไม่ได้ ตู้เย็น เครื่องซักผ้าก็มี เตียงโซฟาใหญ่มาก ว่าตึกนี้นะคะ มันจะมี ห้องที่พักมันจะเป็นแบบ2ชั้น ก็ไม่เชิง2ชั้น มันจะเป็นแบบชั้นลอย อันนี้พามาดูข้างบน มีเตียงอีกเตียงหนึ่ง มองจากข้างบน จริงๆอยู่ได้เป็น10คนเลยด้วย ห้องน้ำก็คือดีมากอะค่ะ
เออ
ซื้อไปขายหรือซื้อไปแจกดีอะ
ซื้อไปแจกเลย
สีละใบเนาะ
อ่า เขาว่าไงเหรอ
ไม่ให้
ปาก็ว่าเขาไม่ได้อะ
ไม่ปกติเขาให้คนเมื่อกี้ให้แล้วแต่อีกคนหนึ่งนี่เห็นไหมเขาเรียกกลับไปอีกละ
เอาเหรอ เอาเหรอ
เออ
<laughs>
เขากลัวแบงค์ปลอมมากอะ เขากลัวแบงค์ปลอมเขาไม่ที่นี่เขาไม่ค่อยใช้แบงค์อะ ก็ร้านกระเป๋าอีกอันนึงแต่เขาขายปลีก ใบเดียวก็ขายแต่ว่าก็จะราคาพอๆกับบ้านเราแหละ ไม่ได้อะคนมันเยอะเกินไปอะ
ได้ไหม เอาเหรอ
เดี๋ยวไปดูอีก อันเดียวเขาไม่ขายอะเขาขายแบบ เป็น 5 อันบางที5 เหลืองานอีกนิดหน่อยอะค่ะ ที่จะต้องทำวันนี้ก็คือ จะมาซื้อผ้าม้วน
บอกไฟฟ้าได้ไหมครับ ต้องใช้กรรไกรมาตัดเองเลยนะ
อันนี้แค่ล้างเดียว
มีน้ำตาลด้วย น้ำเต้าหู้น้ำเต้า
What is it? อ๋อ น้ำเต้าหู้เหรอ
น้ำเต้าหู้
เออ ใช่กลิ่นก็ใช่แล้ว อ๋อ เชีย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  ป้าเมื่อกี้คิดว่าเราเป็นยวนหนานอีกแล้ว
สวยแบบคนเวียดนาม
สวยคนเวียดนามก็คือดีดิ
อืม
เก็บผ้าอะไรสักก่อนไหม
เอา
เอาไหมร้านนี้เนาะ
อ่า
เขาจะมีแบบตัวอย่างผ้าแบบไม่หวงอ่ะ แต่เขาทำไว้อย่างนี้ทุกร้านเกือบทุกร้าน เราก็อยากได้ไหนเราก็ดูเนื้อเอาว่าเราชอบอันไหนแล้วก็หยิบไป แต่มันเลือกอันนี้แล้ว เพราะว่าลายมันน่ารัก อันนี้เป็นลายสกอตแบบ detail สวยมากเลยอะ ตรงนี้มันจะเป็นนูนๆออกมา เป็นปากผ้าอีกทีนึงสวยมาก เดี๋ยวจะเก็บตัวอย่างไว้เผื่อว่า คิดดีไซน์ไหนออกก็จะทำ ขับเก่ง โอ้ ตอนนี้ได้ตัวอย่างผ้าเกือบครบและ คือที่นี่มีทุกอย่างทุกผ้าทุก สิ่งที่ต้องการดูเอาข้ามแยกต้องระวังนะ จ้า เฉียวหน้าไปนิดเดียว คือมดคิดว่าถ้าใครมีโรงงานอยู่ที่ไทยอ่ะ เราควรซื้อผ้าที่ไทยแหละ เพราะว่า เขาก็คัดสรรมาแล้วจากพาหุรัตน์ไม่ได้แพงกว่ากันมากมายอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างน้อยก็ไม่โดนโกงหลาที่เนี่ยซื้อเราก็เตรียมใจไว้เลยว่าโดนโกงหลาแน่นอนเพราะเขาบอกเลยว่า เขาโกง
เขาพูดตรง
เขาก็พูดตรงๆเลยว่าถ้าคุณจ่ายราคานี้มันจะได้ผ้าเท่านี้นะจากประสบการณ์ที่ทำมา คือตอนที่มดมีโรงงานที่ไทยอ่ะ โกงผ้าก็คือไส้ใน เขาเรียกว่าอะไรอะ ข้างในอะแกนผ้ากระบองผ้า
แกนกระบอง
เขาจะอัดปูนมาเลยเพราะว่าผ้าที่มดซื้ออะมันเป็นคิดตังเป็นกิโลเพราะฉะนั้นเขาก็อัดปูนมาเลย มันทำให้เราได้ผ้าน้อยแต่น้ำหนักเยอะ มันก็เลยแพง แต่ตอนเนี้ยแต่คือมดอะทำโรงงานที่จีนเพราะฉะนั้นมดก็เลยต้องซื้อผ้าที่นี่ มันก็จะง่ายกับมดมากกว่าใครแบบเป็นดีไซเนอร์คิดลายผ้าเองได้เลยนะ สมัยก่อนที่ทำอะ คิดลายแล้วก็วาดลายกันเองใช่ปะเพื่อที่จะว่าเราจะได้งานเราอะจะได้เป็น ไม่เหมือนใครแล้วก็แบบมี signature ของเราอย่างเงี้ยแต่ก่อนอะมันจะต้องพิมพ์ประมาณแบบ5 ม้วน10 ม้วนต่อ1ลาย
เมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้ว
ต่อ1สี ใช่ประมาณ 7-8 ปีที่แล้วแต่เดี๋ยวนี้ คือเหมือนเขาลดลงอะ
ม้วนเดียว
ม้วนเดียวอะเขาก็ทำให้คือดีมากอะ แต่ก็ไม่ได้ว่าราคาถูกนะก็อาจจะแพงแต่คือถ้าใครออกแบบลายผ้าเองมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเราแล้วเราก็ไปจดลิขสิทธิ์ได้ด้วย ไปเอาตัวอย่างผ้าอีกนิดหน่อยเนาะแล้วก็ ใกล้กับโรงแรมอีกรอบหนึ่งไปเอากระเป๋าเพราะฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมแล้วกันเว็บ โอเคตอนนี้ได้กระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่กำลัง ก็รอรถมารับจะไปสนามบิน มีของมาฝากด้วยเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรถ้าเกิดมีใครมีคำถามอะไรก็ ถามมาได้นะคะยินดีตอบให้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเพจนะคะบ๊ายบายกด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะอย่าลืม
I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. What a wonderful world. They're really saying, I love you.